เปิดอกเปิดอกพูดกัน เธอกับฉันมาพูดกันเปิดอก
วันนี้วันที่ 30 เดือนเมษายน 2535 มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่สบาย ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช คำพูดนี้คือดิฉันพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นนักร้อง ทุกคนคงพอรู้จัก เทปมวลนี้ อัดขึ้นมาก็คุยกันไป ไม่มีอะไรอะเหงา ก็เลยพูดเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ ก็ไม่รู้สิ อาจจะยังอยู่แล้วอาจจะตายไปแล้ว ก็ไม่แน่ใจ ถ้ายังอยู่ก็ดี ถ้าตายไปแล้ว ก็ได้ฟังแต่เทปอะนะ เพราะเนื่องจากว่าป่วยอยู่โรงพยาบาลมา2 เดือนแล้ว เจ็บเป็นโรคไตอักเสบ แล้วก็เกี่ยวกับทางด้านจิตใจไม่ค่อยเข้มแข็ง ก็เลยทรุดโทรมหน่อย ป่วยมานานแล้ว ป่วยมาตั้งแต่เริ่มป่วยตั้งแต่เดือนมกราปลายปี 33 แต่เริ่มมาหาหมอ จริงๆจังๆ เมื่อตอนวันที่ 9 กันยา 2534 ก็นับเวลาการรักษาเข้ามาก็ชนเกือบปี เพราะว่าเดือนก็มันชนข้ามปีมา แต่ตลอดเวลาก็ทำงานตลอดเวลาทุกคนก็คงเห็น ตอนที่ตรุษจีนไปร้องเพลง หลายวัดที่ร้องไม่ได้ แต่ก็นั่งเฉยๆ ทุกคนก็คงเห็นว่าป่วยแล้ว แต่ก็ไม่เคยบอกใคร ไม่เคยปริปาก บอกทุกคนว่าตัวเองแย่แล้วหนักแล้วนะ แต่ทุกคนก็เห็นว่าไม่เป็นไรยังไปกันได้อยู่ ก็ด้วยความรับผิดชอบงาน เพื่อไม่เสียชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์ แล้วก็ไปให้เห็นทั้งหมด ไปแล้ว จนวันสุดท้าย คือวันที่ 8 กุมภาไปแสดงที่หัวหิน ก็เกิดอาการน็อกขึ้นมาหายใจไม่ออก แล้วก็เข้าโรงพยาบาล ตั้งแต่ครั้งนั้นจนครั้งนี้ มีซื้อรถเบนซ์อยู่ที่อเมริกา ประมาณ 800,000 บาทแค่นั้น แต่รถก็ยังอยู่ ก็คิดว่าหนูคงไม่มีปัญญาไปเอา ทรัพย์สินที่มีอยู่ จะคุยกันก็ได้ จะไม่คิดว่าจะไม่ปิดบังใครทั้งสิ้น ไม่รู้จะปิดบังใครไปทำไม เพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่นะ บ้านที่เชียงใหม่สวนนนทรี ที่หนังสือพิมพ์ลงบอกว่าประมาณ 200 ไร่ ไม่ใช่หรอก150 วา 150 วาเท่านั้น ซื้อไว้ตอนไปเดินสาย นานแล้วล่ะ เจ้าของหมู่บ้าน ซึ่งเขาไปดูหนูร้องเพลงที่เชียงใหม่ แกก็บอกหนูก็พูดไปว่าอยากจะมีบ้านที่เชียงใหม่ เผื่อยามมาเดินสายดนตรี จะได้ไปพักอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อเอาไว้ ราคาก็ได้ลดเป็นพิเศษ ส่วนที่ที่มีอยู่ก็คือที่ที่สามเหลี่ยมทองคำ22 ไร่ แต่หนูไม่รู้ว่า มันอยู่ตรงไหน ตอนนี้เรามีตึกอยู่ที่สยามคอนโด ให้เขาเช่า มีตึกจุรดิตแมนชั่น 2 ห้อง ที่ที่จังหวัดลำพูน มีอยู่เท่ากัน 22 ไร่ เงินสดในธนาคาร ตอนแรกมันก็มีอยู่เยอะเหมือนกันอ่ะ ก็หมดค่ารักษาพยาบาลบ้าง ค่า อะไรต่างๆ อันนี้ หนูก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน เพราะว่า ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย ป่วยอย่างเดียว ถึงเวลาก็ไปทำงาน ถึงเวลาก็ ป่วย พอเช็คออกมาแล้ว ตอนนี้เหลือยอดเงินประมาณ2 ล้าน ยังมีรถปาเจโร่คันหนึ่ง
ก็มีบ้านอยู่ที่ซอยราชพลูหลังหนึ่ง
ก็มีบ้านอยู่ที่ซอยราชพลูหลังหนึ่ง ซื้อไว้ แล้วบ้านมันก็ยังไม่เสร็จ ซื้อไว้นานแล้ว มีตึกอยู่ที่สีลม ตึก ITF ห้องอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่ชั้นที่33 ทองเหรอ เครื่องประดับเหรอ
นเฝ้าอับเฉามา นาน ดัง ม่านชีวิตปิดบัง ใครก็ช่างโทเราอย่างไรคู่ เขาไม่รู้ ว่าเรายังคอย